ไปต่อกันที่ชลบุรีมีเรื่องราวหนุ่มตีเนียนรายหนึ่งครับสวมรองเท้าแตะเข้าไปที่ร้านขายรองเท้ามือสองจากนั้นขโมยรองเท้าไปทิ้งรองเท้าแตะให้ดูต่างหน้าครับ มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะหนุ่มคนนี้สวมรองเท้าแตะทำทีเข้ามาเลือกรองเท้าในร้านขายรองเท้ามือสอง
ค่ะ ค่ะ
เลือกไปเลือกมาเลือกไป
เออๆลองไปลองมา
ลองไปลองมาคู่นั้นคู่นี้ <laughs> ดูแล้วหน้าตาดีนะแต่งตัวดี
อ้าว
ทำทีสวมรองเท้ามือสองจากนั้น ก็สวมรองเท้าหายไปเลย
เดินไปเลย
คือลองเสร็จ
ลองเสร็จเดินไปเลยไม่จ่ายตังค์
แล้วตังค์อะไม่จ่าย
ไม่จ่ายตังค์
อ้าว
แต่ทิ้งรองเท้าแตะคู่ตัวเองใส่มา
อ๋อ
เอาไว้เจ้าของร้านดูต่างนะ
ขอบคุณนะ <chuckles> แต่ไม่เป็นไรอะขอเป็นตังค์ได้ไหม
เฮ้ย เขาขายนะเขาไม่ได้แลกรองเท้า
คือต่อให้เป็นรองเท้ามือสองมันก็มีราคานะ
ใช
<chuckles>
่
นี่ฮะเอารองเท้าแตะคู่นี้แหละครับมาทิ้งไว้ดูต่างหน้า
อืม
ถ้าเป็นรองเท้าแก้วจะไม่ว่าเลย <laughs> อันนี้เป็นรองเท้าแตะครับแล้วหนีไปหน้าตาเฉยเลยผู้เสียหายก็นำคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยครับเอาทิ้งไว้ดูต่างหน้า
ค่ะ ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับคุณรินยาแฝงทรัพย์อายุ 19 ปีเป็นเจ้าของร้านก็ประกาศตามหาหนุ่มในคลิปที่มาขโมยรองเท้ามือสองเพราะไม่อยากให้ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับร้านอื่นคือรองเท้าที่หนุ่มคนนี้ขโมยไปเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ
ค่ะ
170 บาทแต่เธอบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้
อืม
มันไม่น่ารักเลยอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ควรจะทำคนทำมาหากินเนี่ยรองเท้าแต่ละคู่กว่าจะขายได้มันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นอ่ะอย่าไปทำกับคนอื่นอีกเลยแล้วถ้าดูข่าวแล้วเอามาคืนซะฟังเพิ่มเติมฮะ
ถ้าไม่มีตังค์จริงๆก็มาขอได้ค่ะไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ 100 กว่าบาท
อืม อืม อืมอืม
แต่คือรองเท้าที่ร้านก็ค่อนข้างหายบ่อยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็นิดๆหน่อยๆไงคะ100 200ใช่ไหมแต่นี่ก็
อืม อืมอืม
ยังไงอะอยากให้เป็นอุทาหรณ์เกิดน้องเขาไปฉกฉวยที่อื่นนะคะเดี๋ยวจะเป็นติดนิสัยซะมากกว่า
อืมอืม อืม
อืม
หรือว่าน้องเขาลืมหรือเปล่าคือคิดว่าเอารองเท้าแตะแล้วมาสวมเอารองเท้ามือสองไปก็เลยใส่ออกจากร้านไปเลย
ค่ะ
อื้อฮือ
ลืม
ถ้าลืมก็กลับมาจ่ายตังค์เขาแค่นั้น
ลืมกลับมานะ
ค่ะ
แหละค่ะ
ลืมกลับมา
มารับรองเท้าของตัวเองกลับไปด้วยนะคะและมาจ่ายตังค์นะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้